ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ประธานได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ยี่สิบสี่ ออกข้างวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข เก้า แปด ห้า เก้า หก เก้า แปด ห้า เก้า หก เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข แปด ห้า เก้า หก แปด ห้า เก้า หก เลขสามตัวได้แก่หมายเลข ห้า เก้า หก ห้า เก้า หก เลขสองตัวได้แก่หมายเลข เก้า หก เก้า หก และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหก หมายเลขหก การออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมา